สวัสดีค่ะ เสียงเจียวเจียวสาวอีสานมาอีกแล้ว <laughs> คนเก่าคนเดิมเนาะค่ะเนาะมื้อนี้สาวอีสานสิมาแนะนำเสื้อเนาะค่ะเนาะเสื้อสี่สีห้าสีเลยค่ะมื้อนี้เพราะมันแล้วแล้วหมดแล้วเนาะมีทั้งตัวอย่างแล้วมีทั้งของลูกค้าสาวอีสานก็สิลอง
เมา
ของตัวอย่างเนาะค่ะเนาะใส่ตัวอย่างเนาะเพราะว่าตัดไว้ใส่สาวอีสานค่ะบัดนี้
เมาให้ลืมผู้สาว คนเคยฮัก
อุ้ย
เคยห่วงในทุกเรื่องราว
หน้าอกสามสิบหกคือกันเด้อค่ะอันนี้สีเหลืองค่ะสีเหลือง
วันนี้อยากมีความเศร้าคือบักสองสาวสี่สิบดีกรี
สีเหลืองโอ้เหลืองดำนี่ก็สวยค่ะสวย
วันนี้อยากมีความเศร้าคือบักสองสาวสี่สิบดีกรี
นะคะ นี่คือข้างหลังค่ะ
กินยาดองให้ลืมน้องให้ลืมอดีต
นี่ใส่สาวอีสานเลยนะคะ
ฮักหลายบ่อยากสิคิด
ใส่เห็นงานได้เลย
ย้านไปมีเขา
ค่ะเนาะ
กินแก้กลุ้ม
เอา
เอาเหล้ามารินซุมเฮา
เนี่ยค่ะ
วันนี้เขาคงกอดเจ้า
กระดุมสิเป็นกระดุม
ส่วนอ้ายเมากับเหล้ายาดอง
โอ้ยอันนี้ยิงปอกลอกเข้าไปอีกเนี่ยตัวนี้
วันนี้เขาคงกอดเจ้า
โอ้ย
ส่วนอ้ายเมากับเหล้ายาดอง
กระดุมสิเป็นกระดุมผ่าด้วยค่ะกระดุมผ่าสาวอีสานใส่กระดุมผ่าให้ค่ะ
นาดีลำทุ่งเขาคงสิซึ้งกันหลาย
ปั๊ม เนี่ยค่ะ ใส่สบายสบาย
ต่างกับอ้าย
นะ นี่ค่ะข้างหลัง
เมาไม้เหล้ากลมที่สอง
อันนี้ข้างหลังค่ะข้างหลังข้างหลัง
มาทืบลง
ค่ะ
เขาคงสิบ่กอดน้อง
ข้างหลังก็สิแหวกมีสองขีดค่ะเดี๋ยวแต่มันมี
ผู้บ่าวใส่เลสใส่ทองอยากไปยองงานแต่งเจ้าเด
มิติในจักหน่อยเนาะ เหลืองเหลืองดำก็เข้ากันค่ะเหลืองดำเนาะ
ผู้บ่าวใส่เลสใส่ทองอยากไปยองงานแต่งเจ้าเด
เหลืองดำก็สวยดูนี่ว้าวดูดูค่ะนี่เหลืองดำเหลืองดำค่ะไม่ก็สิมีเอวมีแคลนะคะเนาะ
เมาแล้วเซเซซัดเซส่วนเมาแล้วเซเซซัดเซส่วนคงมวนกันหายอายน้ำตาซึ
เนี่ยค่ะคนมันมีเอวก็สิมีเอวไหมล่ะ <laughs> อันนี้พัดลมเด้อค่ะพัดลม
กินให้ลืมให้ลืมอดีต
คนมันมีเอวก็สิมีเอวค่ะเนี่ยค่ะ
กินให้ลืมให้ลืมอดีต กินให้ลืมให้ลืมหน้าเจ้า
ใส่สบายค่ะบ่หลังบ่ตึงั
ซากฮ กสองเฮา
บ่หลังบ่ตึงเพราะว่าวัดตามโตของแต่ละคนไหมค่ะใส่ไหม
ฝากไว้ กับยาดองนอขมมีนอขมมี
ใส่แต่ละคนค่ะ
นอขมมี
เนื้อผ้านี่สิเป็นเนื้อผ้าไมโครแม็กได้ค่ะมันสิทิ้งโตดีเนื้อผ้าทิ้งโตบ่ฮ้อนค่ะบ่คือผ้าฝ้ายเด้บ่คือผ้าฝ้ายบ่ฮ้อนเนี่ยค่ะสวยใครบ่ย่องย่องเจ้าของแล้วว่าเสื้อร้านเจ้าของแม่เสื้อร้านปลายฟีฟ้าเด้ค่ะตัดได้สั่งตัดได้ค่ะตัดตามใส่ของแต่ละคนเลยค่ะมาเลือกผ้าเลือกสีได้ที่ร้านปลายฟีฟ้าเนาะค่ะเนาะสีมีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยแล้วแต่ลูกค้าสิเอาสีใดไหมคะเนี่ยสวยสวยสวยการตัดเย็บบ่ต้องห่วงเด้อค่ะตัดเย็บอย่างดีเลยอย่างดีเลยค่ะรับรองได้บ่แม่นเสื้อโหลค่ะเสื้อร้านเนี่ยค่ะแขนก็สิเอาพอดีความยาวแขนของไผของมันเนาะค่ะสีเหลืองเดือนนี้ทั้งเดือนเพิ่นใส่สีเหลืองไหมคะแต่เพิ่นก็สิใส่เรื่อยๆตลอดไปแล้วค่ะสีเหลืองเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งสีต่อไปเนาะค่ะเอาบัดนี้ใส่เสื้อคู่เลยค่ะคู่คู่
นอขมมี
<laughs> สิเป็นคู่แล้วเด้อค่ะบัดนี้เนี่ยค่ะเสื้อคุณครูเนาะค่ะเนาะอันนี้หน้าอกหน้าอกสาวอีสานเนี่ยค่ะ นี่แหละค่ะเฮ็ดงานตัดเย็บเฮาอยากเป็นหยังเฮาก็ได้เป็นเด้อค่ะ เฮาอยากเป็นครูเฮาก็ได้เป็นเฮาเป็นตำรวจเฮาก็ได้เป็นเด้อค่ะข้างหลังสิเรียบเด้อค่ะเสื้อครูค่ะข้างหลังตีเกล็ดให้อย่างเดียวเนาะค่ะเนาะ ตีเกล็ดให้อย่างเดียวค่ะ อันนี้ อันนี้ลูกค้ามาตัดใส่เดียวกับสาวอีสานเลยไหมค่ะแต่ว่าแต่ว่าของลูกค้าอยู่ผิดเด้อค่ะ ของลูกค้าอยู่ผิดเด้อค่ะที่ตัดให้เนาะค่ะแต่อันนี้ใส่ใส่คือสาวอีสานตัดให้ลูกค้าลองไหมค่ะสิเป็นคอเทเลอร์เนาะค่ะเนาะคอเทเลอร์ คอเทเลอร์ ลูกค้าสามารถสิเอาเป็นกางเกงก็ได้เด้อค่ะอันนี้กางเกงตัดตัดเป็นชุดเนาะค่ะเนาะตัดเป็นชุดให้ลูกค้าไหมค่ะนี่แม่ แต่ว่านี่สองเกงมาลองเด้อเพราะมันเป็นของลูกค้าค่ะเพราะว่าเอวของเพิ่น เอวของเพิ่น สามสิบสองจุดห้า สาวอีสานใส่บ่ได้หรอกค่ะ เนี่ยค่ะสะโพกสี่สิบของลูกค้าเด้อค่ะเนี่ยอันนี้คือชุดข้าราชการค่ะชุดคู่
เมียใส่เฟิร์นได้ล่ะ
ชุดคู่ชุดข้าราชการชุด ชุด เออเนาะดูเนาะ พ่อหลวงแม่หลวงตัดได้เด้อค่ะเพราะว่าร้านไปพี่ฟ้ารับตัดแล้วค่ะทั้งแขนสั้นและแขนยาวค่ะมาสอบถามราคาได้มาเบิ่งเนื้อผ้าได้เด้อค่ะ
เจ๊ให้มาใส่เฟิร์นกันดูนะ
เออเนาะ
ก็สวยใช่เหรอคะ
เอาก็สวยแต่ละข้างหลังบ่มีเกล็ดเด้อค่ะนี่คือเรียบๆค่ะเพราะมันเป็นของคู่เนาะค่ะเนาะสิบ่มีกีบสิบ่มีธนูค่ะนี่ สิคนละทรงแต่ว่าข้อคล้ายๆกันข้อนี้สวยเด้อค่ะข้อนี้มันผู้ดี
เลย
โอ้ ใส่เข้าไปแล้วมัน ใส่เข้าไปแล้วมันผู้ดีผู้ดีเด้อค่ะข้อข้อเทเลอร์ค่ะเพิ่นเพิ่นเอิ้นข้อเทเลอร์เนาะค่ะเนาะมันสิสวยเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ มันสิสวยข้อเทเลอร์เนี่ยเฟิร์นโอเคปะ
โอเคค่ะ
เจ๊เป็นคู่เหรอเด้ <laughs> เนี่ยค่ะกระเป๋ากระเป๋าสิมีแบบเจาะอย่างเดียวเนาะค่ะแล้วก็มีแบบฝาแล้วแต่ลูกค้าสิสั่งมาเนาะค่ะเนาะว่าสิเอาแบบใดเนี่ยเออมื้อนี้เป็นคู่เหรอเด้อใครอยากได้เมียคู่หรืออยากได้ผัวคู่
คุณครู
ฮะเนี่ยค่ะใส่สบายค่ะ ใส่สบายค่ะมันมีหลัง
อ๋ออันนี้คุณเจใส่นี่แหละค่ะ
ค่ะใส่กระโปรงมันก็ด้วยมีกระโปรง อยู่ร้านก็สิตัดกระโปรงน้ำเด้อค่ะกระโปรงเขาก็สิเลือกสี ก็ตามขอบตามเอวเลยค่ะแล้วแต่ลูกค้าเสียเท่าใดอันนี้บ่ได้บ่ได้รีดค่ะอันนี้อันนี้บ่ได้รีด <laughs> เพราะว่าตัดตัวอย่างแล้วก็ใส่ถุงไว้เนาะค่ะเวลาลูกค้ามาก็สิเอาแบบให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะอันนี้ เอาวันนี้เป็นครูด้วยค่ะเดี๋ยวจะไปสอนนักเรียนพวกเธอเป็นนักเรียนนะ วันนี้เป็นนักเรียนนะคะสอนตัดเย็บนะเดี๋ยวฉันจะฉันจะเป็นครูเหรอเด้มันนี้ <laughs> มันนี้ฉันจะเป็นครู เอาเนี่ยค่ะ พ่อบ้านเนาะค่ะเนาะอยากให้เมียเป็นหยัง <laughs> อยากให้เป็นครูก็ตัดชุดครูให้ใส่ค่ะ อยากให้เป็นชุดเอ่อ อยากให้เป็นแอร์โฮสเตสก็ตัดชุดแอร์โฮสเตสให้ใส่นี่ค่ะเป็นแอร์สวยด้วยค่ะเขาลูก นะคะ เนี่ยค่ะ ถ้างานตัดมันก็สิทนทานในจักหน่อยมันก็สิเข้าโตไผโตมันเนาะค่ะนะมันบ่คือเสื้อที่ว่าเสื้อโหลเนาะเสื้อสำเร็จรูปหรือเสื้อโหลส่วนมากลูกค้าเอามาก็สิเอามาให้สาวอีสานแก้ให้แหมค่ะสั่งในเน็ตมาจั่งซี้เนาะมันบ่ได้ไซส์ที่เราใส่ดอกต้องมาเอาเข้าผู้ลางคนต้องเอาส่วนมากเอาเข้าล่ะค่ะมันใหญ่มันใหญ่กว่าคนใส่แหมเพราะว่าไซส์มันมันมันต้องแต่ละคนแหมค่ะมาตรฐานมันต้องวัดหน้าอกวัดเอววัดสะโพกวัดความยาวเนาะค่ะเนาะแล้วก็แขนยาวเท่าใดจั่งซี้ค่ะตัดออกมามันก็สิพอดีป๊อกล็อกของไผของมันซี้แหมค่ะแต่ถ้ามันใหญ่ไปทางร้านก็เอาเข้าข้างให้จั่งซี้ค่ะลูกค้าตัดแล้วก็มาลองมาลองอยู่ร้านได้เนาะค่ะเนาะเอาจนพอใจพู้นล่ะค่ะเนาะต่อไปก็สิเป็นสีสิเป็นสีฟ้าสิเป็นเสื้อคลุมเนาะค่ะเนาะเสื้อคลุมเสื้อคลุมตัวนี้คือสาวอีสานสิตัดประมาณสีเหลืองสีฟ้าสีม่วงคือสิไว้ถ้าใส่คลุมวันสำคัญสำคัญแหมค่ะวันสำคัญสำคัญทางราชการนั่นล่ะค่ะเราบ่ได้เป็นราชการแต่เราลางเทื่อเราก็ต้องใส่สีที่ว่าคล้ายๆที่เพิ่นใส่เนาะค่ะเนาะเออนั่นล่ะเดี๋ยวสิให้เบิ่งอีกค่ะสวยงามไหมคะเพิ่นสวยบ่
สวยค่ะ สวย
มันเข้าหลังบ่
เข้ากับสีดำ
ทำไมเธอใส่ตัวนี้เลย
เออสวย
ค่ะ
ถ้าเธอใส่มันจะสวยไหมอะ
อ่ะ
เอาคือว่าจั่งซั้นสวยบ่ค่ะ
มาบังเนี่ยมัน
ฮะ
มาบัง
เอาสวยบ่สวยบ่
สวยสวยสวย
ตัดเองใส่เองค่ะเนี่ยค่ะเสื้อเนาะค่ะเนาะเสื้อคล้ายๆเสื้อซาฟารีแต่ว่าบ่แม่นซาฟารีเด้อค่ะมันเป็นเสื้อสิว่าเสื้อโรงบาลก็บ่แม่นค่ะเพราะว่าคุณครูคุณครูก็ใส่ทั่วไปเนาะค่ะเนาะสิมีกระเป๋าสองใบเนาะค่ะเนาะสวยบ่เฟิร์น
สวยก็สวยเถอะนะคะ
สวยแม่นบ่ เข้าหลังป๊อกลอกเลยแม่นบ่
ปอกลอก
ป๊อกลอกเลยแม่นบ่
จ้ะ
อันนี้คนหน้าอกสามสิบหกเด้อค่ะสามสิบหกเด้งดึงเด้งดึงเอวนี่สามสิบสี่ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหกก็ใส่ได้ค่ะสบายสบายสะโพกสี่สิบถึงสี่สิบเอ็ด สี่สิบถึงสี่สิบเอ็ด สี่สิบสองอุ้ยสวยอ่ะกระโปรงค่ะกระโปรงเสื้อผ้าตัดเองใส่เองค่ะเนี่ยค่ะเสื้อคลุมเนาะค่ะเนาะ
สวยงามสวยงาม
เสื้อคลุมสีฟ้าค่ะก็สิคลุมแบบใส่แบบลำล่องอะค่ะสิใส่กระดุมแค่เม็ดเดียวเนี่ยค่ะหางเทิงเนี่ยใส่ล็อกไว้บ่ให้มันตกลงไปเนาะค่ะเนาะมันก็สิเป็นทรงสวยค่ะทรงสี่เหลี่ยมเนาะค่ะเนาะอันนี้สั่งตัดได้ค่ะสั่งตัดคือกันค่ะแขนอันนี้แขนหาส่วนเนาะน้องเฟิร์นแม่นบ่
ค่ะ
อันนี้แขนหาส่วนได้ค่ะกำลังใส่สบายๆค่ะเป็นเสื้อคลุมนะคะนี่สิแต่งข้างให้เนี่ยค่ะกระดุมหนึ่งเม็ดเนาะค่ะเนาะนะคะนะคะสวย เอ่อเสื้อข้างในสีดำเนี่ยค่ะใส่กับสีหยังก็ขึ้นเนาะค่ะเนาะสีดำดำตัดได้ทุกสีเลยสาวอีสานก็สิกำลังสิตัดออกมาอีกเนาะค่ะนี่นะตัวอย่างอันนี้ใส่เองได้ค่ะสีฟ้านี่ก็สิตัดสีชมพูกับสีเหลืองสีม่วงออกมาอีกค่ะแต่ก็สิเอาเป็นคนละทรงไปเนาะค่ะอันนี้ทรงหนึ่งได้ค่ะเดี๋ยวรอเบิ่งทรงต่อไปเนาะค่ะเนาะว่าสาวอีสานสิตัดเสื้อคลุมทรงใดเนาะค่ะเนาะอาจจะแต่งริ้วหยังก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้นำมาฝากค่ะเสื้อจักสีแล้วนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้เสื้อห้าสีค่ะเสื้อลานลานไปพี่ฝ่าด้วยค่ะเด้อสนใจ ติดต่อเข้ามาได้สาวอีสานนี่ละค่ะเพราะว่าเฮาเฮ็ดเองกับมือเนาะค่ะเนาะนี่เนาะ ทีมงานสาวอีสานค่ะลานไปพี่ฝ่าเนาะค่ะเนาะ สวยงามรับรองรับประกันได้เลยค่ะเนี่ยค่ะใส่ออกงานใส่หยังได้เลยผู้ดีผู้ดีเด้อค่ะเบิ่งเนี่ยใส่เข้าไปแล้วเพราะว่าเนื้อผ้าเฮามันทิ้งโตอยู่แล้วค่ะ คลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆค่ะที่รับชมเนาะค่ะฝากอีสานหลงปายนำเด้อค่ะทางช่อง YouTube ค่ะแล้วก็เพจ Facebook เนาะค่ะเนาะสองช่องทางเนาะค่ะเนาะ YouTube อาจจะเข้ายากในจักหน่อยให้เขาไป YouTube โดยตรงเนาะค่ะเนาะเรากดติดตามอีสานหลงปายได้เลยเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ
เมา เมาให้ลืมผู้สาว คนเคยฮัก เคยห่วงในทุกเรื่องราว วันนี้อยากมีความเศร้าเด้อบักสองสาวสี่สิบดีกรี วันนี้อยากมีความเศร้าเด้อบักสองสาวสี่สิบดีกรี กินยาดองให้ลืมน้องให้ลืมอดีต หากหลายบ่อยากสิคิด ย้านไปยิงเขา กินแก้กุม เอาเหล้ามาลิ้นซุมเฮา วันนี้เขาคงกอดเจ้า ส่วนอ้ายเมากับเหล้ายาดอง วันนี้เขาคงกอดเจ้า ส่วนอ้ายเมากับเหล้ายาดอง นารีรำพึง เขาคงสิซึ้งกันหลาย ต่างกับอ้ายเมาไม้เหล้าคมที่สอง มาถืบลง เขาคงสิโอบกอดน้อง ผู้บ่าวใส่เลดใส่ทอง อยากไปยอ